พิธีกรรมยามเช้า ตอนเช้านี้เอากำลังเริ่ม รออีกจักเปี้ย มาพบพ้อกันใหม่
อ่ะตั้งจิตตั้งใจถวายผ้าพระพุทธกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมังสุขาพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนังโภชนานัง อุตกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าขอโอกาส บูชา แห่งข้าวสาลี ล้วนแล้วแต่แกงกาบและน้ำอันประเสริฐแก่พระพุทธเจ้าเพราะข้าเทิน อ่ะเข้ามาจับสลับพระเขาจับ บาตร ถวายอีกรอบหนึ่ง พร้อมเนาะ อิมานิ มายังพันเต ภัตตานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัพปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหารพร้อมข้าวสากพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ